มาค่ะวันนี้ ตำแตง มาตำ ที่ไร่เลย กระเทียมพริกสดพริกแห้งเอาใส่ลงไป เตรียมเครื่องมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาดแต่ปูนะไม่ได้ใส่ปู มะเขือเทศ ช้ำละ ตำแตงแซ่บๆกันดีกว่า วันนี้มาทำถางหญ้า แล้วก็ รดน้ำล้อมต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เมื่อปี2 ปีที่แล้วนะ เป็นที่ดินแถว จังหวัดน่านอำเภอบ้านหลวง เป็นไร่ของแฟนค่ะ ก็มีลงไว้มีทุเรียน ทุเรียนนี่น่าจะตายแล้วไม่รอด <laughs> หาไม่เจอเลยลงไว้ มีทุเรียนมีกล้วยหอมทอง อะไรอย่างก็ มะนาวแป้นน่ะ แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโฮ อันอย่างอีกอ่ะ มีมะลุม ขี้เล็ก สะเดามันน่ะ ปลูกไว้นักก็เถอะ เมื่อเขาจะมาดูไร่ที ภาษาเหนือก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนอะ ปลาร้าจวด น้ำปลาน้อย มะนาวน้อย โอ้จริงหน้ามะขามก็เอามานะคะเดี๋ยว เมนูนี้น่าจะ เหมาะ กับอากาศ มะขามเปียกน้อยเนาะ ลายหน้ามะขามค่ะ ใส่หน้ามะขามคั้นสักหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ไร่ค่ะ พ่อบ้านกำลังทำล้อมต้นไม้ เดี๋ยวว่าพอมีทุนอีกสักหน่อยก็จะ จ้างรถไถ มาไถไร่ จะได้ลง อะไรเพิ่ม ไร่ทั้งหมดตรงนี้ก็14ไร่ค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะให้มันเป็น ผลผลิตงอกเงยขึ้นมา ปลูกกินก่อนจะลองฝีมือ ปลูกกินได้แล้วก็จะปลูกขาย ชิมก่อน ลำบ่ลำ เหมาะ ลำขนาด เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย